สวัสดีทุกคน วันนี้แอดมินนะครับจะพาไปรับชมกับรถ 5 ประตูสุดสวยราคาพิเศษนะครับฟรีดาวน์ได้ผ่อนสบายๆส่วนจะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ หลังจากที่ชมไตเติ้ลไปแล้วนะครับก็พอจะรู้แล้วล่ะว่ามันเป็นรุ่นไหนนะวันนี้แอดมินนะจะมารีวิวกับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Nissan Note ปี 2019 ครับ 1.2 ตัว V สีแดงนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราไปดูรอบๆรถกันก่อนเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับในส่วนของ Nissan Note คันนี้นะมาในส่วนของทางด้านหน้าก่อนเลยนะครับทางด้านหน้าในโคมไฟของเจ้า Nissan Note เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นแบบ Multi Reflector คือแผ่นสะท้อนเนี่ยมันจะเยอะหน่อยนะครับทำให้แสงสว่างส่องได้ค่อนข้างทั่วถึงเลยมาพร้อมกับแถบโครเมียมนะสวยๆเงาๆกันเลยนะครับในทีเดียวนี่ แล้วก็โลโก้ Nissan แจ่มๆกันนะครับต้องบอกว่าดีไซน์รอบๆคันของ Nissan Note เนี่ยก็ถือว่าดูดีดูเรียบหรูแล้วก็ราคาแพงด้วยในอีกเช่นเดียวกันแต่ว่ามิติของตัวรถอาจจะไม่ใหญ่เท่าในส่วนของ Honda Jazz หรือว่าในส่วนของ Toyota Yaris ก็ดีคือเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความคล่องตัวแล้วก็ขนของได้เยอะนะครับอันนี้คือในส่วนของมิติของรถส่วนในทางด้านท้ายเนี่ยนะครับก็ดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างโฉบเฉี่ยวก็ดีไซน์คล้ายๆบูมเมอแรงนะครับพร้อมกับกระจกมองข้างไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะคันนี้มีเจ้าตัวนี่ครับไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างด้วยนะครับจริงๆมันมีทั้งในส่วนของกระจกมองข้างแล้วก็ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวตรงนี้เลยนะมีทั้งในตัวโคมแล้วก็ในตัวของกระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวอีกเหมือนกันต้องบอกว่าภายนอกคันนี้ดูหรูดูดีดูแพงแล้วก็น่าใช้น่าขับอีกหนึ่งรุ่นเลยทีเดียวแล้วกันนะครับ นี่คือในส่วนของมิติรอบๆของรถ Nissan Note นะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อสักเล็กน้อยแล้วกันครับว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ เปิดประตูเข้ามานะครับก็จะเห็นกับดีไซน์ของพวงมาลัยก่อนเลยนะครับที่ค่อนข้างเตะตาในส่วนของ Nissan Note นะครับพวงมาลัยจะเป็นดีไซน์ทรง D shape นะครับเป็นแบบว่าจะไม่กลมเลยมันจะเป็นพวงมาลัยแบบเป็นคล้ายๆรูปตัว D นะครับเป็นวงกลมแล้วก็ตัดทางด้านล่างนะครับเพื่อให้ลุกนั่งได้ง่ายนะครับตรงนี้เขาออกแบบมาให้แล้วเรียบร้อยนะกระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้า นะครับกระจกไฟฟ้าสีบานอยู่แล้วตรงแผงตรงนี้นะครับโซนตรงนี้ก็จะเป็นมีกระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับแล้วก็พับข้างก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะครับในส่วนของโหมด auto stop start ก็ มีอีกเช่นเดียวกันนะครับถ้าใครไม่เข้าใจนี่ก็จะบอกนิดนึงแล้วกันว่าคันนี้เป็นแบบว่าถ้ารถจอดอยู่เฉยๆนิ่งๆเป็นเวลานานหน่อยรถมันจะดับเองนะครับในโหมดของอันนี้นะครับถ้าเราขยับพวงมาลัยหรือเหยียบคันเร่งมันก็จะติดเองนะครับมีโหมดในการช่วยเหลือในการทรงตัวนะเวลาฝนตกถนนลื่นหรือว่าล้อฟรีอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้จะช่วยให้คุณนะครับปลอดภัยมากยิ่งขึ้นพร้อมกับนี่ครับระดับไฟนะระดับของไฟก็ ความสูงความต่ำอะไรประมาณนี้นะครับของระดับไฟนั่นเองสามารถปรับได้โอเคมาในส่วนของเบาะกันต่อนะครับเบาะคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้าทูโทนนะครับสีขาวดำค่อนข้างสวยแล้วก็ดีไซน์มาได้ดีเหมือนกับแผงข้างประตูเลยครับเป็นโทนเดียวกันนะทำให้ดูกลมกลืนแล้วก็ดูนั่งสบายนะครับเบาะผ้าของเจ้า Nissan Note เนี่ยดูนั่งสบายดูนิ่มนวลแล้วก็ดีไซน์สีออกมาได้สวยหรูนะครับโอเค Airbag ABS มาให้ครบอยู่แล้วนะครับมี Airbag ให้2ใบ นะครับพร้อมกับกุญแจรีโมทกุญแจรีโมทคันนี้ก็คือไม่ต้องเสียบกุญแจด้วยนะครับเป็นระบบแบบ Push Start นะครับนี่ปุ่ม Start จะแอบซ่อนอยู่นะตรงนี้ครับนี่ นี่ครับตรงนี้คือ ปุ่ม Push Start เลขไมล์ของเจ้า Nissan Note นะครับก็จะอยู่ที่ 27,000 กับอีก30 กิโลนะครับเลขไมล์ค่อนข้างน้อยได้ไปรถปีใหม่ไปใช้ด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมาก มาดูในส่วนของเครื่องเล่นกันบ้างนะครับวิทยุ CD MP3 นะครับก็สามารถเชื่อมต่อกับ iPod ได้นะเมนูตรงนี้นะครับก็เขียนบอกอยู่แล้วนะครับเครื่องปรับอากาศก็ต้องบอกว่าเมนูค่อนข้างใหญ่นะครับฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างครบครันใช้ง่ายนะตัวหนังสือใหญ่นะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แน่นอนอยู่แล้วก็ขับขี่ง่ายนะครับในส่วนของห้องโดยสารเนี่ยก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับมิติของห้องโดยสารเนี่ยถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยในทีเดียวนะครับเหมาะสมกับเป็นตัวรถยนต์แฮชแบ็กก็เบาะเนี่ยก็พับได้ด้วยพับลงมาแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถใส่ของได้เยอะนะห้องโดยสารก็จะกว้างขึ้นต้องบอกว่าใช้งานได้หลากหลายอเนกประสงค์มากขึ้นนะครับในส่วนของห้องโดยสารเนี่ย กว้างจริงๆนะแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้กว้างถึงกับแฮชแบ็กรุ่นอื่นนะครับแต่ถือว่าใช้งานได้หลากหลายแล้วก็ได้เป็นรถใหม่ไปใช้ด้วยนะครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับ Nissan Note 1.2V คันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ 1,200 cc ตัว V นะครับเป็นเครื่อง Eco Car ประหยัดน้ำมัน นะครับประหยัดน้ำมันมากแล้วห้องเครื่องใหม่มากสมบูรณ์มากนะครับอันนี้ผม confirm รับประกันได้เลยนะหัวนงหัวน็อตนะครับเดิมสีทุกอย่างไม่ได้ถูกถอดออกมาไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับ จุด spot รอยอาร์คซิลิโคนอยู่ครบนะครับป้ายแผ่นเพจทุกอย่างต้องบอกว่าคันนี้เดิมมากนะครับไมล์น้อยรถสมบูรณ์สุดๆไปเลยนะครับคันนี้เครื่องสมบูรณ์มากนะถ้าคุณไม่พึงพอใจในส่วนของเครื่องเรามีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะครับเครื่องเกียร์แต่ผมรับประกันเลยคันนี้เครื่องใหม่จริงๆครับดูจากสภาพห้องเครื่องแล้วแนะนำเลยคันนี้พร้อมใช้งานสุดๆครับ สีแดงนะครับรถใหม่สวยงามขนาดนี้ครับคุณว่าราคาจะสักเท่าไหร่ตอนนี้ผมมีราคาโปรโมชั่นมาให้นะครับราคาหน้าร้านเจ้าคันนี้นะ Nissan Note ปี 2019 นะครับ 1.2 ตัว V ไมล์น้อยขนาดนี้ครับหน้าร้าน 399,000 บาทครับใครสนใจฝากเบอร์ให้ผมตอนนี้ผมมีส่วนลดให้ทันทีถึง 30,000 บาทนะครับจากวิดีโอนี้นะเหลือเพียงแค่ 369,000 บาทเท่านั้นครับถ้าคุณชอบรถสีแดงถ้าคุณชอบรถมือเดียวจากป้ายแดงครับผมแนะนำคันนี้รับประกันคุณภาพการันตีคุณภาพได้เลยนะครับแนะนำได้เลยนะถ้าสนใจก็อย่าลืมฝากชื่อฝากเบอร์โทรมาในคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับส่วนใครที่ดูอยู่นะผ่านทาง Facebook ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับดูใน YouTube กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆจากเรานะครับโอเคสำหรับวันนี้แอดมินนะครับมารีวิวรถใหม่ๆให้ดูกันตอนนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปวิดีโอหน้ากับรถสวยๆคันไหนเดี๋ยวตามกันเข้ามาดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า